และการกลับมาของกรรมกรข่าวของคุณ สรยุทธเรื่องเล่าเช้านี้
ข่าวเข้มข้นกับคนคุ้นเคย
ปักหมุดรอเลย สรยุทธ คัมแบ็ค เตรียมจัดรายการข่าวอีกครั้ง ภายหลังจากที่นายสรยุทธ สุทัศนะจินดาได้รับการปล่อยตัวในคดีฐานะสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดพรบว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ ซึ่งได้รับการพิจารณาพักโทษเหตุพิเศษตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น และในช่วงเวลาต่อมาเมื่อวันที่ 4 เมษายน สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ได้แต่งตั้งให้นายสรยุทธ สุทัศนะจินดาเป็นที่ปรึกษาด้านข่าว ต่อกรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ เพื่อให้คำปรึกษาในด้านการพัฒนารายการข่าว และให้คำแนะนำในด้านการปฏิบัติงานของฝ่ายข่าวต่อไป มีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดนายสรยุทธมีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง แจ้งข่าวดีให้แฟนๆได้ทราบ โดยโพสต์คลิปวิดีโอลงในเฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความว่า ครอบครัวข่าว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนช่อง 3 อยู่กับคุณ ข่าว 3 ช่อง 3 ทั้งนี้มีการเปิดเผย สรยุทธจะกลับมารับหน้าที่พิธีกรข่าวเรื่องเล่าเช้านี้อีกครั้ง ซึ่งจะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมนี้
เกาะติดข่าวขยี้ทุกดราม่า และการกลับมาของกรรมกรข่าวของคุณ สรยุทธเรื่องเล่าเช้านี้
ข่าวเข้มข้นกับคนคุ้นเคย
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ